ครูไม่ใหญ่ ไอ้ครูไม่เล็กเคยเล่าให้ฟังเนาะ ตอนที่ท่านเป็นวัยรุ่นท่าน ป่วยนะ เป็นฝีสบาย
ฝีสบาย
ฝีสบายมันขึ้นที่คอ แต่เดิมท่านก็ไม่รู้เขาเรียกว่าฝีสบาย บวมมาเลยเนาะ ท่านก็เลย ไปที่ถ้ำ ที่เมืองกาญเนาะ ในถ้ำนั้นก็มีหลวงพ่ออยู่องค์หนึ่ง ซึ่ง ครูไม่เล็กได้ไปกราบบ่อยๆ พอท่านเห็นเนี่ยบอกเออนี่ เป็นฝีสบายนี่ <laughs> ฝีสบายเป็นไงครับหลวงพ่ออ๋อเป็นลำสบาย <laughs> นี่นะ อืมถ้าเดี๋ยวนี้ก็คงเรียกว่าเป็นเนื้อร้ายที่ตรงคอเนาะ ท่านบอกอย่างนี้ต้องตอกตะปู ท่านบอกฮะ ไม่เอา ตอกตะปูไม่เอาหรอก ไม่ใช่ไม่ได้ไปตอกที่คอ <laughs> ตอกที่เสา อ๋อแล้วไว้เนะ <laughs> แล้วท่านก็บอกให้นั่ง แล้วท่านก็เอาปูนที่กินกับหมากนะ เอาไป ทาที่ที่เสา แล้วท่านก็คง ทำอะไรนั่นสักอย่าง แล้วก็ตะปูตอกโป้ง ก็บอกเออคืนนี้คงจะยุบ พรุ่งนี้ให้มาใหม่เนอะ เออกลับไปพอวันรุ่งขึ้น เออมันยุบลงไปจริงๆเนาะ ก็เลยไปกราบท่านอีก ท่านบอกเออนี่ต้องตอกอีกตวง <laughs> ตอกอีกทีนะ ก็วนๆอย่างเดิมแล้วก็ตอก โป้ง วันรุ่งขึ้นหายเลย เออดีเหมือนกันอย่างนี้นะ <laughs> วิธีรักษาฝีสบายเลย ให้ตอกตะปู ลองไปถามท่านดูสิเนี่ย